คิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมนมิตรไร้คนสนิทผู้เคียงครอ
เสียงคุณดีจังเลยเคยเป็นนักร้องหรือเปล่า
ง
ร้องต่อสิคุณ หนูรู้ไหมยายหนูนะร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
ยายบอกว่ายายร้องเพลงให้แต่ผีเสื้อกับดอกไม้ฟัง คนทั่วๆไปไม่มีสิทธิ์
นี่แกมันเป็นอะไรนักหนากับการร้องเพลงฮะ
ก็เสียงคุณดีนี่ ลองสมัครประกวดร้องเพลงสิร้องเพลงอาจจะช่วยให้มีกิน ช่วยให้หลานคุณหายได้นะ
ไม่ร้องแก่ป่านนี้แล้วใครจะมาฟังเสียงของข้า
มีสิเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เธอดู พอ intro ก็ขึ้นเสร็จคุณก็ขึ้นไปร้องได้เลย อ้าว
จำเนื้อไม่ได้เลย ฉันร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นไม่ได้อีกแล้วนะ
ทำไมล่ะ
เนาะ พูดไม่รู้เรื่องบอกแล้วไงว่าไม่ร้องไม่ร้อง
ต้องให้ตายก่อนใช่ไหม เอมแย่ลงทุกวันทุกวันต้องรักษาโรคที่ไม่มีวันหาย ถามจริงๆเหอะทำไมต้องห่วงเสียงตัวเองด้วยนะ เสียงคนเดียวจะตายไป
เสียงนี้แล้วเป็นไงร้องเพลงมันช่วยให้หลานหายมันช่วยให้ข้ามีกินไหม เสียงฉันมันไม่มีค่ากับใครหรอกฉันจะร้องให้ใครฟังได้
นกน้อยคล้ายบินมาเดียวดาย คิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง
เฉยผีดิบก้อนหินหรือไอ้แข็ง คงเป็นเพราะผมไม่แสดงความรู้สึก
ขนาดพ่อตายอ่ะหน้าไม่ขยับสักนิดมีความรู้สึกด้วยเหรอวะไอ้จ่าเฉย
ผมอาจดูเหมือนไม่มีความรู้สึก จนกระทั่งเจอเธอ
บ้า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 
เธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
อีก2 วันเราต้องเล่นละครแล้วตอนนี้เราก็ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วอะ
ให้ผมช่วยไหม
อย่างนายเนี่ยนะจะเล่นละคร อยู่กับคุณมันอยู่กับไม้กระดาน
เหมือนกันแหละเธอเองก็ไม้กระดาน
นายยิ้มได้ด้วยเหรอ
แล้วทำไมถึงคิดว่าผมไม่ยิ้มล่ะบางครั้งผมก็อิจฉาคนอื่นนะเวลาที่เห็นเขายิ้มด้วยกันหัวเราะด้วยกัน
นายโดนแบบนี้ทุกวันไม่โกรธบ้างเหรอ
บางทีผมก็อยากรู้ว่าการที่ได้ฉีกปากกว้างๆพอยิ้มหรืออ้าปากกว้างๆพอหัวเราะจนหอบมันจะสนุกแค่ไหน
แล้วข้างในล่ะ เคยรู้สึกอะไรบ้างไหม
รู้สึกสิรู้สึกหมดละ
แล้วตอนนี้นายรู้สึกไงบ้างอะ
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
รัฐบาลได้อนุมัติให้เอกชนเข้าสัมปทานป่าไม้ได้อย่างเสรี
พบสัตว์ป่าถูกล่าเป็นจำนวนมากในเขตสัมปทานป่าไม้
แน่ใจนะคุณสืบที่ห้วยขาแข้งเนี่ยปัญหามันเยอะ
ผมอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
แต่นี่มึงโง่หรือมึงบ้าไว้สืบ อยู่ๆมึงก็จะบุกเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ผมขอพูดในนามของสัตว์ป่าทั้งหลาย พวกคุณรู้กันไหมว่ามีสัตว์ป่าจำนวนมากเท่าไหร่ที่ต้องสังเวยชีวิตของพวกมันเพื่อความสะดวกสบายของมนุษย์
ผมอยากจะให้ทางฝ่ายคัดค้านเปิดใจให้กว้างในส่วนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั้น มันเป็นส่วนเล็กน้อยมากครับ
ไม่รับผิดชอบ ถ้าเราปล่อยเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ที่ดีที่สุดของเราให้คนอื่นทำลาย ก็อย่าหวังเลยว่าเราจะรักษาป่าของเมืองไทยไว้ได้
ป่าห้วยขาแข้งกำลังเผชิญกับการถูกบุกรุกอย่างต่อเนื่อง
ด้านขวาเลยครับ
พี่สืบมันตายแล้วพี่ คุณสืบเนี่ยระวังตัวไว้หน่อยก็ดี พวกเนี่ยอิทธิพลรุนแรงมันเยอะ
ถ้ามึงจะยิงลูกน้องกูมึงก็ยิงกูดิ
เชื่อสิต่อให้ทำแค่ไหนนะเขาก็ไม่หันมาสนใจหรอก
ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการดูว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกเหมือนกับเรา สัตว์ป่ามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต มนุษย์มีสิทธิ์อะไรไปเอาชีวิตของมัน
ลมฝน บนฟ้า มาลิว ต้น ไม้ปลิว กิ่งใบ
<laughs>
ตั้งใจเรียนนะ เป็นนักเรียนที่ดี
นึกว่าจะได้เห็นหนึ่งเนี่ยเป็นคนเชิญธงชาติซะอีก
ครูต้องการตัวแทนนักเรียนป .5 ขึ้นไปเชิญธงเคารพธงชาติแทนที่ป .6
ครับ ผมอยากเชิญธงชาติครับ แม่ พี่หนึ่งจะได้เป็นคนเชิญธงชาติของโรงเรียนแล้วแหละครูก็ยังไม่ได้เลือกสักหน่อยมีสมัครกันอยู่2 คน ผมขอสมัครครับ งานนี้ต้องมีผู้ชนะแบบเด็ดขาดกันไปเลยครับ
ถ้าใครทำความดี1ครั้งจะได้สติกเกอร์ดาว1ดวง ใครทำคะแนนได้มากที่สุดก็จะได้รับคัดเลือกเป็นผู้เชิญธงชาตินะ
ครูครับ เดี๋ยวผมช่วยยกสมุดไปไว้ที่ห้องพักครูเองครับครูครับ เดี๋ยวผมช่วยยกสมุดการบ้านไปส่งที่ห้องพักครูให้นะครับ
วันนี้ไม่มีสมุดนี่ครูไม่ได้สั่งทำการบ้านซะหน่อย
น้องๆชอบเตะบอลกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับ นี่ ต่อไปนะครับพี่จะมาสอนการเตะฟุตบอลให้เข้าโกลกันนะครับ
พันลบ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะแม่ โกก็แย่งมาหมดแล้วอ่ะ
ทำความสะอาดโรงเรียนก็ถือว่าเป็นการทำความดีเปล่า
นั่นไงขยะรีบเก็บแล้วโหเก็บขยะแค่ชิ้นเดียว แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เฮ้ย ถ้าพี่หนึ่งเก็บหมดเนี่ย ชนะชัวร์แต่แบบนี้มันโกงเขานี่ ผมเล่นฟุตบอลไม่ได้เรื่อง ผมก็สอบไม่ได้ที่หนึ่ง ผมก็อยากทำอะไรให้พ่อภูมิใจในตัวผมบ้าง
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
เขามีการแนะแนวไหมครับ อย่างสมมติติ๊กต่างว่าพี่ฮาร์ทจะไปเล่นบทของน้องหนึ่งเนี่ยพี่ฮาร์ทต้องเป็น character ยังไงบทบาทต้องเป็นยังไง
เป็นเด็กที่เล่นกีฬาไม่เก่งครับ
อ๋อ
เรียนหนังสือไม่ได้เรื่องครับ
อ้าวเหรอ อย่างนั้นเลยนะ
อยากทำอะไรบางอย่างให้พ่อกับแม่ภูมิใจครับ
นี่ไงนะฮะแล้วในชีวิตจริงของน้องไปเปอร์เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เปล่าครับเปล่าครับ
อ๋อนะเก่งทุกเรื่องเลยนะโอเค <laughs> เอาละต่อไปครับน้องเฟิร์สนะฮะน้องเฟิร์สเล่นเป็นบทอะไรครับ
เล่นเป็นหน่วยเป็นน้องชายของพี่หนึ่งครับ
เป็นน้องชายของไปเปอร์นะชื่อหนุ่ยน้องหนึ่งนะฮะ อ๋อนะครับบทบาทของหนุ่ยเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ก็ทำให้พี่เชิญธงชาติได้ครับ
นะฮะแล้วเรามีส่วน แหมไม่อยากบอก ending ผมยังไม่ทราบนะว่าสุดท้ายมันจบยังไงนะฮะแล้วเราใช่ไหมที่เป็นคนเอาขยะเทให้พี่เก็บใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้นะครับบทนั้นหลาย take ไหมน้อง
หลายเทคอยู่ฮะ
โอ้นะฮะครับนี่เห็นไหมเราเห็นแวบเดียวเนี่ยไม่ถึง4-5 วินี่ถ่ายกันเป็นนะฮะเป็นหลายนาทีเลย นะเอาเลยเนาะโอ้ แล้วทำงานเยอะไหมฮะจากทั้งวันเนี่ยทำงานกี่ชั่วโมงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
โอเคเอาละ เยี่ยมเลยนะฮะ อายุเท่าไหร่เฟิร์ส
อายุ7 ขวบครับ
แล้วน้องไปเปอร์ล่ะ
9 ขวบครับ
ห่างกัน2 ปีแม่เข้าใจหานะ แต่คนละพ่อละแม่ใช่ไหมครับยงยุทธใช่ไหมฮะอ๋อนะฮะอ้าวสุดท้ายเลยนะฮะน้องเชนนะฮะ
ครับใช่ครับ
ต้องอยู่ในวัยเดียวกันนะฮะน้องเชนใช่ไหมเชนเชนรับบทเป็นอะไรครับ
โก้ครับ
โก้นี่มี character ยังไง
ก็ นิสัยไม่ดีอะครับชอบขัดขวาง
เหรอ อ๋อ
ขัดขวางคนนี้ครับ
ขัดขวางไปเปอร์
ครับ
หนึ่ง
ขัดขวางทุกวิถีทางที่เขาจะเชิญธงชาติอะครับ
คือเราก็อยากเชิญ
ใช่ครับ
ไอ้ตาหนึ่งก็อยากเชิญ
ครับแต่ว่าเหตุผลที่เขาอยากเชิญเนี่ยดีกว่าเหตุผลของผมครับ
อ้าวเหรอของเขาอยากทำดีเพื่อพ่อแล้วของเราล่ะ
ครับ อยากอวดหญิงครับ
อวดสาวครับ
เนี่ย จำไว้นะทำดีเพื่อพ่อโอเคแต่ถ้าอยากทำอะไรอวดสาว <laughs> เฮ้ย พี่ชอบน้องว่ะ <laughs> นะเราก็รู้นะฮะทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับก็คือบางส่วนบางตอนนะฮะของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติที่เราจะได้ชมกันในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทั้งหมดบนเวทีอีกครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู trailer กันใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวขอเชิญทั้งหมดนะครับ ลงไปนั่งประจำที่แล้วเดี๋ยวเราดู trailer นี่คือ trailer ที่จะนำฉายในโรงภาพยนตร์